ครับผมมาต่อกันเรื่องของ Bootstrap อ่า container นะครับผม ต่อจาก บทที่แล้วครับก็มีเกริ่นๆไปแล้วเรื่องของ container ตอนนี้ก็มาเจาะลึกกันนะครับว่า container ของ Bootstrap เนี้ยเขามีให้เราอยู่ สอง แบบด้วยกันคือ Fixed width Fixed width ก็คือกับ ก็มีความกว้างที่ตายตัว แล้วก็ Full width ก็คือมีความกว้างแบบเต็มไม่ไม่ตายตัวอิสระนั่นเองนะครับ เต็มพื้นที่เลย นะครับผมที่ มาสอนเรื่อง container ก่อน เพราะว่า container เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับ Layout เว็บไซต์ ที่เป็น area หลักของเรานะครับ เช่น เช่นเว็บไซต์ เว็บไซต์หนึ่งอ่ะโอเค เว็บไซต์หนึ่งแล้วกัน area หลักก็คือความกว้าง ความกว้างของ content อย่างอย่างดูจากเว็บไซต์นี้ครับ ก็เช่น ผมไปเว็บไซต์สักเว็บไซต์หนึ่งแล้วกันเนาะ โอ แอล เอ็กซ์ ก็ได้อ่ะ เนี่ยครับ ความกว้างของเขาก็คือซ้าย อันนี้เกินมานี่ก็ถือว่าเป็น background นะครับ ดู content นะครับ สังเกตพวก content อย่างเดียว ก็คือจากนี้ ถึงเนี้ย เนี่ยคือความกว้างของ container เขาที่เขาต้องการไว้ อลองคลิก มาดูตรวจสอบนะครับ inspect element ตรวจสอบดูว่าเขาใช้ความกว้างที่เท่าไหร่นะครับผม มางัดแงะเขาดูนะครับว่าใช้ความกว้างที่เท่าไหร่แน่ ดูที่ container เขานะครับผม container ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบเนี่ยครับ จะเห็นว่าเนี่ยผมเอามาจิ้มดูประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับผม แล้วลองมาดู Bootstrap นะครับว่าเขาใช้ที่เท่าไหร่ อ่ะที่เราใส่เอาไว้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาใส่เพิ่มนิดนึงนะครับ Content ตรงนี้อ่า ตรงนี้นะครับ ผมให้ลบ นี่ไปก่อนนะครับ content นี้ไป แล้วให้ใส่ div เข้าไปข้างใน div แล้วก็ content อ่านี่ก่อนดีกว่า อ่ะ content content ก่อนดีกว่า ปึ๊บ เนี่ยครับ คือความกว้างของ container ส่วนแบบ full width นะครับ เขาใช้อย่างนี้ full width เขาใช้ว่า div class นะครับ เป็น container fluid ใช่ไหมครับ ที่เป็น fixed width นะครับ เป็น container แต่เป็น full width นี่คือใช้ container ขีด fluid อย่างนี้ ลองลองใส่ background ให้ดูนะครับ background อ่ะ ลอง save กลับมา refresh ดู นี่นะครับ เนี่ยครับ คือการ fix width ข้างบน อ่า นี่ full width ทางซ้าย ข้างล่าง อ่ะ full width ก็คือว่าเป็น layout ที่มันค่อนข้างจะ อ่า คุณมี คุณมีหน้าจอ สมมติว่าคุณใช้หน้าจอซื้อหน้าจอใหญ่ๆเลย เดี๋ยวนี้หน้าจอใหญ่ๆก็ถูกมากแล้วใช่ไหมครับ อ่า มาต่อกับเครื่อง พี ซี ของคุณ ปุ๊บ หน้าจอคุณก็จะกว้าง ทีเนี้ย layout ของคุณเนี่ย พวก content ของคุณเนี่ย มันก็จะไปเต็ม ไปเต็มหน้าจอเลย มันจะไม่เหมือน fix width นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นยังไง เพราะว่าพอดีว่าหน้าจอผมอะเออมันมันเล็กใช่ไหมมันก็อาจจะดูไม่ค่อยแตกต่าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปั๊บ อันนี้หน้าจอผมแล้วกัน ใหญ่โคตรๆแล้วกันอ่ะ อันนี้เป็น layout แบบ fix width fix width ไว้ ปึ๊บ layout นี้ fix width มี content อยู่นี่ อ่า นี่เป็น content ที่อยู่ใน container นะครับผม อยู่อย่างนี้ ตรงกลางนะครับ อันนี้คือความกว้างของ container เขาก็พันกว่า สมมุติว่าผมมีหน้าจอที่มัน ที่มันแคบมันก็จะอยู่เนี้ยเห็นไหมจะอยู่อย่างนี้ ถ้าหน้าจอมีหน้าหน้าจอที่กว้างปุ๊บ มีจอกว้างๆเมื่อไหร่ปุ๊บ content ผมก็จะ fix ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ที่พันกว่าของเขาเนี่ย หน้าจอตรงนี้ก็จะโล่งๆไป นอกจากผมจะปู background ออกมา ถูกไหมครับ แต่ถ้าผมใช้ container fluid นี้ มันจะเป็นอย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บนี้เลย อ่ะ เห็นไหมครับ ก็คือผมมีหน้าจอกว้างเท่าไหร่เนี่ย layout ของผมเนี่ยก็จะไปสุดตรงนั้นเลย ซ้ายขวาตรงนั้นเลย เนี่ยครับ ทำให้การใช้ container fluid เนี่ยไม่สามารถที่จะไป control layout ได้ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าจอใครเล็กหน้าจอใครใหญ่เดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้ container กันนะครับ ไปดูเว็บ ต่างๆของเมืองนอกก็ได้นะครับ อะไรอะ eBay ก็ได้อะ แม้แต่ Google เองก็เขาก็เซตที่ เซต container ไว้เช่นกันนะครับ อ่ะอย่างนี้ eBay เห็นไหม เนี่ยเขาก็เซตไว้แค่นี้ซ้ายขวาไว้เท่านี้แต่ก็เซตไว้ใหญ่พอสมควรเหมือนกันนะใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่าตัว โอ แอล เอ็กซ์ เห็นไหมครับ โอ แอล เอ็กซ์ มีพื้นที่เหลือเยอะแต่ eBay ก็มีพื้นที่เหลือสักนิดหนึ่งถ้าหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับผมทดสอบว่าสมมติว่าผมเจอกับ eBay ในหน้าจอที่ใหญ่นะครับเป็นยังไงเห็นไหมครับเนี่ยครับหน้าจอใหญ่ๆก็จะมีพื้นที่อย่างเงี้ยโล่งๆโล่งๆแล้วก็มี content กองอยู่ตรงกลางนี่คือเขา fix เอาไว้นะครับ fix ความกว้างเอาไว้ Google เองก็ก็ fix เหมือนกันเห็นไหมครับลองผมลอง search ดูนะ Learn English Learn Web Design อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็มี fix ความกว้างไว้เนี่ยก็แค่นี้ เห็นไหมความกว้างเขาก็เท่านี้ถ้าหน้าจอใหญ่ขึ้นเห็นไหมก็จะมากองอยู่เงี้ย อ่าแต่อันนี้เขาเซตให้มันชิดซ้ายนะครับเห็นไหม กองแต่ไม่ได้กองตรงกลางกองอยู่ชิดซ้ายอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมกองตรงกลางกันนะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลของ Google เขาอยากชิดซ้ายว่างั้นเถอะอ่ะ ก็สรุปแล้วควรใช้ container นะครับผม ถ้าใครที่อยากใช้ full width ก็อาจจะมีในกรณีที่ บางที แบนเนอร์ของเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ เขาก็มี set container ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ full width เนี่ยเขาก็อยากบางทีเขาก็อยากรูปของเขาเนี่ยให้กว้างๆเต็มพื้นที่อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมี full width อยู่ข้างนอกแล้วมี container อยู่ข้างในนะครับผมเป็นอย่างนี้ อันนี้นะครับกรณีนี้คือ รูปเขาเป็นอย่างนี้ข้างนอกก่อน แล้วเขาก็ มี container ไว้ข้างในอย่างนี้ อืม ใช่ไหมเขาก็เซตรูปให้มันอยู่กับ full width ไว้แล้วข้างใน content เป็น text พวกนี้เขาก็เซตไว้ในนี้ content container อ่ะ สั้นๆนะครับผมเรื่อง container เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน เรื่อง ความกว้างของมันเนาะเพราะว่าตอนนี้เราดูแล้วเนี่ยความกว้างของมัน ลองผมลอง inspect ดูนะครับว่าความกว้างของ container มีเท่าไหร่ เขาบอกเห็นไหมครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับแต่จริงๆมันมีซ้ายกับขวาอยู่ด้วย วิธีเช็คนะครับ ผมก็ มาใส่ div เข้าไปในนี้ div เข้าไป เอา content เข้าไปใส่ใน div นะครับ แล้วก็ผมใส่ background ไว้แล้วกัน อ่ะผมมา refresh ดูเนี่ยครับ เห็นไหมมันมีข้างนอกซ้ายขวา เพราะฉะนั้นผมอยากได้ความกว้างของในนี้เพื่อบางทีเอาไปให้ดีไซเนอร์ดีไซน์บอกว่าดีไซเนอร์บอกว่าเฮ้ยเอ่อเราจะดีไซน์ ความกว้างของเดสก์ท็อปเนี้ยที่เท่าไหร่กันดีอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมัน เดสก์ท็อปนี่บางคนก็เซตเก้าหกศูนย์บ้างเก้าแปดศูนย์บ้างเรามาดู เห็นไหมครับหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะครับของ Bootstrap ถ้าใครใช้ Bootstrap ก็ให้ดีไซเนอร์เขาไปดีไซน์ที่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ ประมาณนี้ นะ โอเคตอนนี้พูดถึงเรื่อง container ไปแล้วจบแล้วคุณก็รู้แล้วว่าเดสก์ท็อปนะครับ เซต ความกว้างที่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ในการดีไซน์นะเดี๋ยวต่อไปมาดูเรื่อง grid นะครับเรื่องของ mobile เรื่องของ mobile เนี่ยทฤษฎีของมันเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงนะครับขอบคุณครับ